กินบอกไก่กิน
ได้กิน
แย่ให้
ได้อาหารแล้ว
เออแย่ให้แล้ว กินเขา
กินข้าวแล้ว อาเฮีย
กินเขาแล้วอย่ามาหากวนคนเด้อ
เออ ป้ากวน
กิน พอแล้วเบิดแล้ว
หมูทอดอย่างสวยงามครับผม แล้วก็ตำแตงว้าว สะใจมากนี่แหละของแซ่บอีสานบ้านเฮาแค่นี้ก็ แซ่บแล้วพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กะตำบักแตงกะทอดหมูเดี๋ยวสิต้มข้าวต้มให้เน่ๆ มาจ้าพี่น้อง
น้องเน่ Come on พูดจากความคักสวัสดีนะครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มา กินข้าวนำกันครับท่ามกลางความแห้งแล้งแห่งท้องทุ่งนานะครับ วันนี้เราได้ หมูทอด ทอดร้อนๆกินกับข้าวเหนียว หมัก นัวๆ แซ่บ แซ่บมาก
แม่
จ้า
เราอยากเทบ้าน
หืม
เราอยากเทบ้าน
หนูอยากเฮ็ดบ้านเฮ็ดบ้านจั่งใด
มันดี
หืม
เราเทบ้านนี้
อย่าเอากล้องแม่มาเล่นเด้อเนี่ย ใบละหลายบาทเนี่ย
ว้าวคิดตะมัน
ที่เขาไปดู
อย่าปาก ขี้โพงให้กระรอก ช้อนมีอันเดียวบ่
เพิ่มกันก็ได้หรอก จะไปเอาให้
บ่
พ่ออยากเทบ้านนี้ อยากเทบ้าน พ่ออยากเทบ้าน
จับตีออก จับนี่จะเป็นบ้านแล้ว คุณหญิง <laughs> ต้องสดเอาตำหมักแตงไม่ต้องแสบพี่น้อง
อุ๊ยมีแต่ตอนใหญ่ อ่อนมันๆเอาบ่
เอา
แต่หน่อยมักกินมันๆด่ะ
ต้มข้าวให้ลูก ต้มข้าวใส่กระดูกหมูน่ะ ลูกแทนไม่ได้หรอกแต่ว่าเอา
ความหวานของกระดูกหมู
ความหวานของกระดูก
เขาก็เพิ่ม บักอื้อเพิ่มแครอทเพิ่มหยังที่เหลือพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมักกินข้าวต้มด้วยนี่หวานกินโจ๊กเกือบเบิดถ้วย เพราะว่าเพิ่นบ่มีแขว
แต่ว่าก็เฮ็ดหมูกรอบมาจังอ่ะ หมูกรอบนี่สิบ่มีไผเฮ็ด เอาหัวหมูมาเฮ็ดหมูกรอบ
อันที่เบี้ยหนึ่งมื้อนั้นละ
จำได้ปะ ที่ต้ม ที่หนึ่ง หนึ่งแล้ว จักเฮ็ดเมนูใด
ทอดหมูกรอบเลย
ทอดหมูกรอบไว้ผัดกะเพรา เดี๋ยวไม่มึง เป็นหมูกรอบแล้ว ฮะแต่ว่าอาจจะบ่งามปานใด กระปุกไปใส่ล่ะ
แม่เอาไปแซ่ โอ้พ่อเฮ็ดอีหยังล่ะฉีกขาดเบิด ดื้อคักลูกมัน
โอ้ขึ้นไปนั่ง มันนั่งมาได้ลูก โอ้โหเก่งมาก มันมีคำ <laughs> บอก ลูกสาว เอาแค่ว่าซื้อมากินกับข้าวปุ้นมือสว
ไปสิเฮ็ดน้ำเช้า น้ำซั่ว ข้าวปุ้นฮ้อน หาย่างหาผักอัน ผักอีหยังนะผักอีหยังนะเฮ้ย
เอาจอง
ผักกาดจองบ่มี อันนี้ก็ลวกใส่ได้เนี่ย
เป็นหยัง
ปวดเหี่ยวไปเหี่ยว
วันนี้แก้วกางเกงออก
เฮ็ดเองได้อยู่ไป
เร็วๆ ไป ลูกสาวต้องดูแลอย่างดี
ผู้ใดมีลูกสาวดูแลดีๆมันคือมื้อวานนี่
เออว่าง เขาจะประกาศหาในเพจ ผู้ใดมีเบาะแสผู้ใดเห็น
แจ้งเบาะแสเพิ่นแหน่
พอดีตัวไหนครับแพ่ว่าช่วงค่ำเดี๋ยวป่ากลับมา
เห็นพอดี ช่วงบ่าย 3น่ะ
บ่าย 3หรือ 4 โมง
เช้า
บ่าย 3 4 โมงเนี่ย ตัวไหนก็คิดว่า ผู้บ่าวกับผู้สาวทะเลาะกันแล้วมันเครียดให้ผู้บ่าวมันบ้าคือยางหนีเนาะ
มันเลยย่าง
ยางนำทางมาไหม
ไม่ใช่บ่แม่น น้อง ใส่
สบาย
เหี่ยวแล้วสบายใส่เก่ง
บ่
อย่ามาเด้
ไปยังไม่หรอก
น้องเป็นคนสติบ่ดี น้องก็ได้ย่าง หนีพ่อแม่ บ่แม่นหนีพ่อแม่หรอกสิกลับบ้าน
แม่
แค่เพิ่งมาเห็นเพิ่นโพสต์ตอนทุ่มหนึ่งทุ่มหรือ2 ทุ่มเนี่ย
ไม่ใช่กลับบ้าน ไม่ใช่กลับบ้าน ไม่ใช่กลับบ้าน
แค่ก็เลยฟ้าวแชทไปบอกเพิ่น
ใช่เก่ง
ทำบ้านที่ตา
สวัสดีจ้าแสงเก่งฮะ มันสิตกกล้องสิตกมั้ง
เพราะว่าเขาเห็นแม่นบ่ล่ะพี่น้องเขา
ใส่เก่งกัน
เห็นเพิ่นย่างมาน่ะแล้วเพิ่นเป็นผู้หญิง
พ่อเจ็บขาแขนนี่
เป็นสาวครับหน้าตาดีอยู่
เห็นบิด
ไปเป็นที่
ใส่เก่ง บ่ที่ตนพอเนาะนี่ก็ได้
เพชร ก็คิดว่าความรู้สึกเพชรนะถ้าเกิดว่าเกิดอีหยังขึ้นกับน้องเพชรสิรู้สึกผิดนะพี่น้อง
โอ้ยน้องน้องมันที่ตนพ่อบ่เดี๋ยวนี้
เพราะว่าเพชรเป็นคนเห็นเพชรกับตาหน่อยเป็นคนเห็นเพิ่น
ไปไปอ่ะ
ย่างมานำทางนะ
พอกินข้าวกัน
ออกไปออกไป
ลูกไม่ยิ่งพอมา
น้องเน่ อย่าไปห้างตาพ่อตาแม่เขาสิเฮ็ดหยัง เขาสิไปไส เขาสิจับหยัง เขาสิจับไปบ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่โอเคบ่
โอเค ก็คือ มันสิตก ปะ เพิ่นเก่งมันกับบ่ใจ
เห็นบ่
เพิ่นไปเยี่ยวเมื่อกี้
มันเป็นเงาเพชรบ่ทันได้ใส่ให้เพชรไปต้มเขา
สวัสดีครับ
น้องอยากได้บ่
อยากไป
น้องอยากได้อะ
อ่ะ